กำลังเคลื่อนขบวนครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวน สายรถบรรทุกนะครับ กำลังเคลื่อนขบวนออก จากวัดตะเคียนราม โอ้หล่อจัดพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็ พามาชมรถ สวยๆครับพี่น้อง งานบุญยิ่งใหญ่อลังการครับ อำเภอภูสิงห์ครับ รถแห่เกือบสิบคันครับ รถเยอะจริงๆครับขบวนยาวมาก เป็นโลครับพี่น้อง ครับทยอยมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆ โอ้โห เด็ดเปรี้ยงเลยครับโอ้ คันล้อครับที่เด็ด พีฟอร์ วัยรุ่น วัยรุ่นเมืองขุขันธ์ครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่สายบุญครับพี่น้อง เยอะจริงๆ นี่ครับคันรอมาแล้วที่เด็ดครับ โอ้รอมากเลย โอ้รอโอ้รอสุดโหเลย อีสานใต้ดำเต็ง โอ้ โอ้รอเด้ รอสุดยอดเลย โอ้ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง โอ้อย่าไปตื่น เห็นแล้วรูปรอ สารใต้ดำเต็ง รอรอทั้งนั้นเลย โอ้ กำลังเคลื่อนขบวนครับ หล่อจริง นี่ครับรถกระบะซิ่ง โอ้ นี่กำลังเคลื่อนขบวน กำลังเคลื่อนขบวนครับ รถเยอะจัด หล่อจังจริง หล่อมากเลยครับ ซับอารินี โอ้หล่อจัด มีแต่คันหล่อๆเลย น่าจะนำขบวนครับ พลหาร ดัมซิ่ง ก็รถไฟ เยอะจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห เด็ดจริง เด็ดจริงครับโอ้ คุณ นะครับ มีทีมงานไร้สังกัด ทีมงานไร้สังกัดสายบุญศรีสะเกษ หกล้อ นะ มีแฟนเพจช่องดังก็มาครับ ตานุนดำซิ่ง เตเล็กสายมัน รอแล้วกันนี้ โอ้ ชมกันไปยาวๆครับ แบบนี้ หนึ่งปีมีครั้งครับ กับสายบุญ จังหวัดศรีสะเกษ ครับนู่นอยู่ด้านในเป็นรถแห่ครับ รถแห่หกล้อ ขอบคุณครับทีมงานรถบรรทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามา มาร่วมบุญด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อ หรือว่ารถเครื่องเสียง และรถไถรถไถซิ่ง อันนี้เป็นช่วง กำลังเป็นช่วงนะครับช่วงตั้งขบวนนะครับ เคลื่อนตัว สู่วัด บ้านละเมาะ อยู่ด้านในอีกเยอะครับพี่น้อง รอชมรถเด็ดๆสวยๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องแฟนเพจตามอดั้มซิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ